สำหรับคนที่รักไอศครีมเป็นชีวิตจิตใจ
เปรียบเสมือนแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิต
วันนี้ถือโอกาสมาเรียนทำไอศครีม
ถ้าซื้อเอามันแพงมากนะก็ทำกินเองซะเลย
และอย่างที่เห็นวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวพาผู้ชายมาด้วยเพื่อความสวีทวีดวิว
พูดถึงก็อ้ามป้อนซะหน่อยจ้า
และวันนี้มิ้งมาเรียนกันที่ N ทู Ice นะคะ
คือเป็นคอร์ส private แบบเร่งรัดที่สอนไอศครีมตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน
สำหรับช่วงแรกเราก็ต้องมาเรียนทฤษฎีกันก่อนเพื่อการรู้จักวัตถุดิบอย่างลึกซึ้ง
คุณครูก็คือประสบการณ์หลายปีมาก
สอนละเอียดแล้วก็เข้าใจง่าย
เรียนทฤษฎีเสร็จแล้วก็มาถึงภาคปฏิบัติ
คือเขาจะมีสูตรให้หมดเลยเป็นสูตรพื้นฐาน
แต่ไม่ต้องกลัวว่าเรียนไปแล้วเอ้าจะได้แค่สูตรที่เขาสอนหรือเปล่าพอเรียนทฤษฎีตอนเช้าไปแล้วเธอจะทำอะไรก็ได้หมดสำหรับวันนี้เราจะทำไอศกรีมกันสามรสภาษาชาวบ้านก็คือ
คือเอาจริง จ้ะ พูดเลย
base ผลไม้ base นมแล้วก็ base โยเกิร์ตจ้วงชิมกันซะหน่อยก่อนเอาไปปั่น
มาเกิด
<laughs> ใช้ได้
จากนั้น
ก็เทเข้าเครื่องไอศกรีมเข้าไปแบบนี้ค่ะ
คือจะบอกเลยว่ามันเรียนแล้วสนุกมากเพื่อนๆ
ถ้าใครว่างๆไม่มีเวลานะ แนะนำชวนแฟนชวนเพื่อนมาจะบอกว่าดีมาก
คือได้ใช้เวลาร่วมกันแถมยังอิ่มอร่อยกลับบ้าน
และดูนี่ทุกคนเวลาไอศครีมปั่นเสร็จนะ ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้
และเธอมีใครเคยกินไอศครีมสดๆจากเครื่องแบบนี้ไหม
มันนุ่มยืดละมุนมากๆ บอกไม่ถูกอะดูภาพเอา
และแล้วก็ถึงเวลาที่รอคอยก็คือช่วงเวลาการชิมค่ะ
โคนวาฟเฟิลก็คือคุณครูทำให้ร้อนๆ แล้วจ้วงไอศครีมเข้าไปฟินมาก
ให้ผู้ชายชิมซะหน่อยผู้ชายก็บอกว่าอร่อยฟินเด้อ
พอเรียนจบแล้วนอกจากได้ได้ไอศครีมกลับบ้านก็คือได้ใบเซอร์แบบนี้
ใครสนใจก็คือลองติดต่อไปค่ะ N ทู Ice
happy มากอิ่มแล้วกลับบ้านได้